สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้ดูตัวอย่างไปแล้วเนาะว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขียนยังไงบ้างนะคะ ในวันนี้ครูก็จะมาทวนให้แล้วก็จะไปดูแบบฝึกหัดกันเนาะอ่ะสำหรับการเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้จะเรียกว่าเป็นเส้นย่นระยะนั่นเองเนาะนักเรียน อันดับแรกเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องลากส่วนของเส้นตรงในแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ให้ตั้งฉากกัน แล้วก็พบกันที่เลขศูนย์นั่นเอง ส่วนของเส้นตรงในแนวตั้งเนี่ยเราจะเรียกว่าแกนตั้ง ส่วนของเส้นตรงในแนวนอนนะคะ เราก็จะเรียกว่าแกนนอนนะคะ ซึ่งจำในที่นี้นะคะ ในหน้านี้นะคะจำนวนเนี่ยคือแกนตั้ง ส่วนข้อมูลแต่ละรายการเนี่ยก็จะเป็นแกนนอนนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ข้อสองค่ะ ให้แกนหนึ่งแสดงข้อมูลแต่ละรายการและอีกแกนหนึ่งแสดงจำนวนของข้อมูลนะคะอ่ะแกนแรกนะคะ แสดงข้อมูลนะคะ ซึ่งแกนที่แสดงข้อมูลเนี่ย โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นแกนนอน ส่วนแกนที่แสดงจำนวนเนี่ย โดยส่วนมากเราก็จะให้เป็นแกนตั้งนะคะซึ่งจะมีหัวลูกศรอยู่ที่ปลายนะคะ ถ้าข้อมูลแต่ละรายการมีจำนวนหรือปริมาณมาก และมีค่าใกล้เคียงกันนะคะ จะเขียนเส้นหยักเพื่อย่นระยะของจำนวนในช่วงนั้น โดยเริ่มต้นจากศูนย์ ถัดจากเส้นหยักไปจะแสดงจำนวนเป็นช่วงช่วงละเท่าๆกัน อ่านักเรียนดูนะ ตรงนี้ที่เขาบอกว่าแสดงจำนวนเป็นช่วงช่วงละเท่าๆกัน ตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะว่านักเรียนจะไปเริ่มจากเลขไหนเราได้โจทย์เหมือนกัน แต่เราอาจจะไปศูนย์แล้วก็ไปหนึ่งร้อยเลย หรือบางคนอาจจะเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้จะไม่ผิด แล้วก็นักเรียนจะเว้นช่องละห้าสิบ เว้นช่องละร้อย ยังไงก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูก ขอแค่ให้ตัวเลขที่ออกมาตรงนี้ค่ะ ขอให้ตัวเลขที่ออกมาตรงนี้อยู่ในช่วงที่โจทย์กำหนดก็พอ ส่วนใครจะเว้นอย่างโจทย์ข้อนี้เว้น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ก็คือเขาเว้นช่วงละห้าใช่ไหมแต่เราอาจจะอยากเว้นช่วงละสิบก็ได้เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ได้แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ต่อให้เราทำมาแล้วไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะ ข้อสาม เขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงจำนวนของข้อมูลแต่ละรายการ รูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปมีความกว้างเท่ากัน และเริ่มต้นเขียนจากระดับเดียวกัน ถ้าเขียนแนวแนวตั้ง ให้เริ่มต้นจากด้านล่างขึ้นด้านบนถ้าเขียนแนวแนวนอนนะคะ ให้เริ่มจากด้านซ้ายไปทางขวา ใน ในตัวอย่างอันนี้คือการเขียนในแนวตั้งนะคะ ถ้าเขียนแนวแนวนอนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะนักเรียน การเขียนในแนวนอนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเริ่มจากซ้ายไปขวานะคะ แต่ในตัวอย่างคือแนวตั้งนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเรามีภาระงานก็คือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กับหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้นักเรียนวาดแผนภูมิแท่งนะคะ ที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวน อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก่อนเนาะ เขาก็จะมีข้อมูลมาให้นะคะ เป็น เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนภูมิแท่งแสดงค่าใช้จ่าย แก๊สโซฮอล์ อันนี้น่าจะจดผิดเนาะ แก๊สโซฮอล์ จ่ายแก๊สโซฮอล์เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะมีภาคอยู่ ห้า ภาคคือภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง แล้วก็มีจังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีภาคใต้นะคะ โดยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไล่ตามนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปเริ่มเขียน ถ้าเราเริ่มเขียนจากศูนย์ปุ๊บ แล้วมา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย เนี่ยกว่าจะถึงนะคะ เพราะว่ามันเริ่มที่เท่าไหร่ลูก มันเริ่มที่ห้าร้อย ดังนั้นเราคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะแบบย่นระยะแล้วเริ่มที่ห้าร้อยดีกว่า มันน่าจะแบบว่าเออใกล้เคียงกว่า เพราะว่าไม่งั้นก็ต้องไป หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ก็คือเสีย เสียกระดาษเปล่าๆเนาะ เราก็ย่นเข้ามา ทีนี้ตัวเลขเนี่ยมันเหมือนจะเริ่มจาก หนึ่งร้อย ถึงเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม ทีเนี้ยจาก ห้าร้อย ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย นักเรียนจะเว้นช่องละร้อย เว้นช่องละสองร้อย เว้นช่องละสามร้อย เว้นช่องละสี่ร้อย แล้วแต่นักเรียนไม่มีผิดไม่มีถูกได้หมดเลยนะ แต่ข้อนี้ครูจะมีตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ จากในโจทย์เนี่ยมันก็จะเริ่มจาก ห้าร้อย เห็นไหมคะ อ่ะ เริ่มจาก ห้าร้อย แล้วก็ไล่ไป หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ซึ่ง ตัวอย่างเนี่ยเขาจะเว้นช่องละหนึ่งร้อยนะคะ ตัวอย่างเนี่ยเขาจะเว้นช่องละหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็จะเริ่มจาก ห้าร้อย ไปสิ้นสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็คือว่าอยู่ในช่วงที่เขาได้กำหนดค่ามาให้นะคะ ขอแค่ให้มันอยู่ในช่วงที่เขากำหนดค่ามาให้ แล้วไอ้ตรงช่องระหว่างตรงเนี้ยนักเรียนจะ ว่างไว้เท่าไหร่ก็ได้ บางคนอาจจะแบบไม่อยากทำให้มันห่างกันหนึ่งร้อยค่ะ ครูขี้เกียจ ขี้เกียจเขียนเยอะขอเป็นสองร้อยแล้วกัน มันจะได้แบบเขียนไม่ต้องเยอะ อ่ะ ก็ได้ ก็เป็น ห้าร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันเอ็ด อ่ะ มันก็จะย่นเข้ามาอีกใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะ นักเรียนอยากที่จะแบบว่า ให้มันแต่ละช่องเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลย ขอแค่ให้ตัวเลขคือตัวนี้ ตัวเริ่มต้นกับตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันอยู่ใน ช่วงระหว่างที่เขากำหนดเลขให้ไม่เกินมากแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปเท่านั้นเอง อ่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืมตั้งชื่อ นะคะ อย่าลืมตั้งชื่อแผนภูมินะคะ อันนี้คือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่ต้องทำเองนะคะ จะไปอยู่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เขาก็เป็นแผนภูมินะคะ แท่งที่แสดงจำนวน ประชากรนะคะ อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีนะคะ จำแนกตามการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ อ่ะ เรามาหาตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อย ส่วนตัวเลขที่มากที่สุดก็คือ สามแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย อ่ะ เราจะสังเกตว่าตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ เราจะเริ่มที่ หนึ่งแสน ก็ได้ หรือว่าจะเริ่มที่แสนห้าก็ได้ สิ้นสุดที่ประมาณ สี่แสน หรือ สามแสนห้า ก็ได้ ก็แล้วแต่ ขอให้มันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ช่วงจากแสนหกไปหา สามแสนสอง เนี่ยแหละ อ่ะ โดย เวลาย่น ถ้าสมมติว่านักเรียนแบบ แล้ว แล้ว แล้วความห่างของแต่ละช่องอะค่ะ จำนวนห่างของแต่ละช่อง นักเรียนจะให้ห่างเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะ อาจจะแบบห่างทีละ สองหมื่น ห่างทีละ สี่หมื่น ห่างทีละ ห้าหมื่น อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่มีผิด ไม่มีถูกนะคะ ขอแค่ว่าทำมาแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเลขเริ่มแรกตรงเนี้ยค่ะ มันจะต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อย และตัวเลขสิ้นสุดเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า สามแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราอยากจะตั้งให้มันห่างกันแต่ละช่องเท่าไหร่ แล้วแต่เราเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือการบ้านที่จะได้ทำเนาะ ก็คือภาระงานหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้ดูในกลุ่มด้วยเนาะ จะได้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีไอเดียยังไงบ้างนะคะ ในการสร้างแผนภูมิแท่ง จำไว้ว่าสร้างไปก่อน ขอแค่ให้มันอยู่ในช่วงตัวเลขที่เขากำหนด ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าเวลาเว้นช่องแต่ละช่องเนี่ย เว้นให้ค่าตัวเลขมันเท่าๆกัน เช่น จะห่าง สองหมื่น ก็ต้อง สองหมื่น ทุกช่อง จะห่าง ห้าหมื่น ก็ต้อง ห้าหมื่น ทุกช่อง แบบนี้นะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ